สวัสดีนักเรียนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ ทฤษฎีบท เลขยกกำลังนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ครูก็ได้ให้นักเรียนเนี่ยได้ไปศึกษาคลิป นะครับ นักเรียนก็ทำงานส่ง ทีนี้ครูจะลงมาลงรายละเอียดเกี่ยวกับการ หา หาค่า เลขยกกำลังนะครับ เพราะว่า มันก็จะเป็นพื้นฐาน ในการนักเรียนที่นักเรียนจะ ไปเรียนใน หัวข้อต่อไปนะครับ ในเรื่องของ ตรีโกณมิตินะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องเลขยกกำลังเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูคุณสมบัติแรกของ เลขยกกำลังนะครับ เลขยกกำลังเนี่ย มันจะมีอยู่ด้วยกันหลักๆเนี่ยก็คือ สิ่งที่เราจะต้องต้องสังเกตนะครับ เขาเรียกว่า สมมุติว่า ครูมี เลขยกกำลังนะครับที่ที่เป็น a ยกกำลัง n แบบนี้นะครับ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำความเข้าใจก็คือมันจะมีอยู่สองตัวก็คือตัวที่อยู่ ข้างล่างเนี่ยแล้วก็ตัวข้างบนนี้ เห็นไหม ตัวที่อยู่ข้างล่างและตัวที่อยู่ข้างบนนะครับ ตัวข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ เขาเรียกว่าเลขฐาน โอเคไหม เลขฐาน เนี่ย a เรียกว่าเลขฐาน ส่วนตัวที่อยู่ด้านบนเนี่ยตัวเนี้ย นะครับที่เป็นตัว n เนี่ย เขาจะเรียกว่าเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องสังเกตก็คือสังเกตสองตัวนี้ เลขฐานกับเลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงเรื่องของเลขยกกำลังเมื่อไหร่ปุ๊บนักเรียนต้องเข้าใจว่าเลขฐานคือตรงไหน เลขชี้กำลังคือตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นเลขฐาน กับเลขชี้กำลังเนี่ยเมื่อพูดถึงเลขฐานนักเรียนต้องรู้ว่าเออมันอยู่ข้างล่างนะ ส่วนเลขชี้กำลังเนี่ยจะต้องอยู่ข้างบน นะครับ อะไรประมาณนี้ นะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องทำความเข้าใจตัวนี้ ข้างล่างเลขฐานข้างบนอะไรครับ เลขฐานข้างบนเลข ชี้กำลัง ถูกไหมข้างบนเลขชี้กำลังเพราะฉะนั้นถ้าเรียนเข้าใจในรูปแบบของเลขยกกำลังแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูคุณสมบัติของมัน นะครับ คุณสมบัติตัวแรกนะครับเขาบอกว่า ตัวที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเลขชี้กำลังตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะครับเอามาคูณกัน เห็นไหมเอามาคูณกัน หมายความว่า เราเอาเลขชี้กำลังสองตัวเนี่ยมาคูณกันนะครับ นี่ เครื่องหมายดอทเนี่ยนะครับจุดบนเนี่ยจุดเนี่ยเขาเรียกว่าการคูณ โอเคไหมเครื่องหมายจุดนี่เรียกการคูณ สิ่งที่นักเรียนต้องสังเกตคำว่าสังเกตคืออะไรดูนักเรียนสังเกตนะครับ A กับ A A กับ A นี่เขาเรียกว่าอะไร A กับ A นี่เขาเรียกว่าอะไร เลข A กับ A ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไร เลขฐาน เห็นไหมเพราะมันอยู่ข้างล่างไง เห็นไหม A กับ A แล้วก็เป็น A ตัวเดียวกันด้วย เป็น A ตัวเดียวกัน ก็คือเลข A A กับ A เหมือนกันไหม A กับ A เหมือนไหม เนี่ย A กับ B เนี่ยไม่เหมือน A กับ C เนี่ยไม่เหมือน แต่ถ้า A กับ A นี่เหมือนไหม เหมือน ใช่ไหม เหมือน อ่ะ แล้วสิ่งที่ข้อสังเกตก็คือ ฐาน เห็นไหม เลขฐานเขาเรียกว่าฐาน เลขฐานเหมือนกัน เห็นไหม A กับ A เหมือนกัน เห็นไหมครับ ฐานเหมือนกัน คูณ เนี่ย dot dot เนี่ย dot A เหมือนกัน ถูกไหมครับ ฐานเหมือนกัน ก็คือฐานก็คือตัวเลขเดียวกันนะครับ เหมือนกัน ฐานเหมือนกัน คูณกัน ฐานเหมือนกัน คูณกัน ถูกไหมครับ ให้เอาเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังคืออะไร เลขชี้กำลังคืออยู่ข้างบน ตัวนี้ เลขชี้กำลังคืออยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นเองเลขชี้กำลังคืออะไรครับ m กับ n เห็นไหม m กับ n เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับ ฐานก็คือ a เหมือนเดิม เหมือนกับว่าเรายุบฐานรวมกันนี่แหละ เนี่ย ฐานเหมือนกันคูณกัน a เหมือนกันใช่ไหม a เหมือนกันก็เหลือ a เดียว แล้วก็เอาเลขชี้กำลังข้างบนเนี่ยบวกกัน ก็คือเอา m คูณ n เอ้ย เอา m บวกกับ n เห็นไหมครับ อันนี้คือนี่นี่คือนิยามข้อแรก เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือข้างล่างเหมือนกันไหม ตัวข้างล่างเหมือนไหม ถ้าตัวข้างล่างเหมือนกัน เอามาคูณกัน ก็เอาเลขชี้ข้างกำลังข้างบนเนี่ยมาบวกกัน เห็นไหมครับ เหมือนในตัวอย่างใช่ไหมในตัวอย่างที่เขาบอกนะในตัวอย่างก็บอกว่าอ่าสมมติว่าสองยกกำลังสามคูณสองกำลังสี่เท่ากับ สิ่งที่เรียนต้องสังเกตสังเกตอะไรก่อน สังเกตอะไรก่อน สังเกตตัวล่างนะสังเกตตัวล่าง เนี่ย สังเกตตัวล่าง เหมือนกันไหมนี่ เหมือนไหม เลขสองเหมือนกันไหม เหมือน เอามาทำอะไรกัน dot dot ก็คืออะไร เอามาคูณ เห็นไหมเอามาคูณ อย่างนั้นเองเอ่อฐานเหมือนกันคูณกันก็อ่าเลขชี้กำลังมานะครับ เลขชี้กำลังก็คือเลขสามกับเลขสี่เอามาบวกกัน ใช่ไหมนิยามมานะสามบวกสี่ได้อะไรครับ ก็ได้สองกำลังเจ็ดเนี่ยเห็นไหมฐานเหมือนกันคูณกันก็ยุบรวมยุบรวม แอปจำว่ายุบรวมนะ ยุบรวมอ่ะแอปจำยุบรวมสองเหมือนกันคูณกันเหลือสองเดียวเห็นไหมก็เอาเลขชี้กำลังข้างบนมาบวกกัน โอเคไหมนี่ถ้ามันมีหลายตัวล่ะก็ทำเหมือนกันสมมติว่าถ้ามันมีหลายตัว เช่นสามกำลังสองคูณสามกำลังสี่คูณสามกำลังหนึ่งอ่ะสมมติใช่ไหม ก็ฐานเหมือนกันไหมนี่สามตัวเหมือนไหมเหมือน ต่อให้มันมีสามตัวสามตัวแล้วแต่แต่มันเป็นฐานสามเหมือนกันก็ยุบรวมอ่ายุบรวมแอปจำว่ายุบรวม ก็เหลือสามตัวเดียวข้างบนมาทำอะไรกัน ก็เอามาบวกก็เป็นสองบวกสี่บวกหนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็ได้เท่าไหร่ครับ หก เจ็ดก็ได้สามกำลังเจ็ด งั้นเวลานักเรียนเขียนเลขชี้กำลังเนี่ยพยายามเขียนตัวเนี้ยให้มันตัวเล็กๆตัวเล็กกว่าข้างล่างก็คือตัวฐานเนี่ย ตัวฐานก็จะใหญ่หน่อยชี้กำลังก็จะเล็กหน่อยอย่างเงี้ย บางคนเขียนอย่างนี้เลยนะ อย่างนี้เลยนะ คือ มันมันไม่มีอ่ะนักเรียน นะเขาไม่เขียนกันอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเขียนต้องเขียนให้มัน ตัว ฐานถูกไหมครับตัวฐาน ใหญ่กว่าตัวชี้กำลัง นะบางคนลอกลอกเพื่อนเขียนเงี้ย นี่มันสามสิบเจ็ดแล้วนะ ไม่ไม่ใช่สามยกกำลังเจ็ด สามยกกำลังเจ็ดก็ต้องอย่างนี้เวลาเราเขียน โอเคไหมอันนี้คือนิยามแรกนะครับก็คือ เอามาอะไรครับก็เอามา ฐานเหมือนกัน ใช่ไหมฐานเหมือนกันเอาทบทวน ฐานเหมือนกัน a คูณ a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n ฐานเหมือนกันคูณกัน ใช่ไหม ยุบรวม a เข้าด้วยกันแล้วก็เอาเลขชี้กำลังมาอะไรครับบวกกัน อย่างนี้เป็นต้น โอเคไหมนี่คือนิยามแรก นะครับ อ่ะทีนี้ตัวที่สอง อ่ะนิยามตัวที่สองเมื่อคูณเห็นไหม a กับ a คูณกันก็ต่อมาก็อะไรครับคูณแล้วก็หารไง นี่หาร นี่ เห็นไหม มันก็กลับสลับกัน มันก็กลับสลับกัน คูณเห็นไหมคูณ คูณให้เอาเลขชี้กำลังมาบวก ใช่ไหมเอาแล้วหารล่ะหารก็เอาอะไรครับ เอาเลขชี้กำลังมา คูณเอามาบวกหารเอามา อ่า คิดในใจหารเอามา คูณเอามาบวก หารเอามา ลบ นะถูกต้องหารเอามาลบเพราะฉะนั้นเองฐานเหมือนกันหารกันนี่เห็นไหม a กับ a เนี่ยหารกันฐานเหมือนกันหารกันเอายุบรวมอ่ายุบรวม a เห็นไหมครับ แล้วก็เอาเลขชี้กำลังนะครับเอาตัวบนนะเอาตัวบน เอา m ตั้งนะครับเอา m ตั้งเอาตัวบนตั้งลบด้วย ตัวข้างล่างก็คือ n แบบนี้ โอเคไหมแบบนี้ อ่าเอาใหม่นะ ถ้ามันเป็นการหารถูกไหมครับ ฐานเหมือนกัน m เห็นไหมหารด้วย a ยกกำลัง n เพราะฉะนั้นตัวบนเห็นไหมครับตัวบนก็คือ m ตัวล่างก็คือ n เห็นไหมครับเลขชี้กำลังนะพูดถึงเลขชี้กำลัง งั้น a หาร a ถูกไหมครับ a หาร a ก็ยุบรวมหนึ่ง อ่ะยุบรวมเหลือหนึ่ง แล้วก็เอา m เอาตัวบนตั้งลบเพราะมันเป็นการหารไงต้องลบ ลบด้วย n อย่างนี้ โอเคนะ อันนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับ เช่น สองกำลังสาม หารด้วยสองกำลังสองเงี้ย เห็นไหม เพราะฉะนั้น ฐานเหมือนกันเห็นไหมครับ เลขสองกับเลขสองฐานเหมือนกันหารกัน เอาเลขชี้กำลังยุบรวม สอง ฐานเหมือนกัน หารกันยุบรวมเหลือตัวเดียว เอาเลขชี้กำลังมาลบกันก็สามลบสองก็เหลือหนึ่งใช่ไหม เหลือหนึ่ง แต่ในความเป็นจริงก็คือสองกำลังหนึ่งก็คือสองแหละแต่ว่าเขาจะก็จะไม่เขียน เขาจะไม่เขียนเลขหนึ่งนะครับเขาจะเขียนสองเฉยๆแต่เราต้องรู้ว่าสองเฉยๆเนี่ยมันมีค่าเป็นยกกำลังหนึ่ง นะครับเนี่ยตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยเท่ากัน โอเคนะ ประมาณนี้ นะครับ อ่านี่ดูตัวหนึ่งอ่ามาปึ๊บ อ่าสมมติว่าสามกำลังสี่ หารสามกำลังสองเงี้ยเห็นไหม สามเหมือนกันฐานเหมือนกัน หารกันอายุรวมเหลือหนึ่ง ฐานเหมือนกันหารกันเอาชี้กำลังมา ลบกันสี่ลบสองก็เหลือสามกำลังสอง นี่เห็นไหม ง่ายๆ นะครับไม่มีอะไรเลย ง่ายมาก โอเคนะครับ แบบนี้ ทีนี้ ตัวที่สาม ตัวที่สาม ตัวที่สามสมมติว่าเป็น a ยกกำลัง m นะครับอันนี้จะง่ายมากนี่ a กำลัง m นี้ เราจะสังเกตว่ามันจะมีวงเล็บแล้วก็มีซ้อนกันข้างบนนี้เห็นไหมมีวงเล็บคั่นอยู่ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีวงเล็บคั่นอยู่ ถ้ามีวงเล็บคั่นอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันหมายความว่า a ตัวเดียวเนี่ยเอา m ข้างในตัวนี้ นะครับคูณ กับตัวนี้ นี่ เพราะมันมีวงเล็บคั่นอยู่มันเหมือนมีกำแพงคั่นอยู่ระหว่าง m กับ n นะ มีวงเล็บคั่นอยู่ระหว่าง m กับ n แล้วมีกำแพงคั่นอยู่อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าการคูณ โอเคไหมการคูณ นะครับ ดูตัวอย่าง ตัวนี้จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่เช่นสองกำลังสองวงเล็บคั่นอยู่ขั้นสามอย่างเงี้ย เห็นไหม เอาสองตัวนี้มาทำอะไรกัน ก็มันบอกว่าถ้ามีวงเล็บคั่นอยู่เอามาคูณเอามาคูณกัน ใช่ไหมครับก็จะได้สองคูณ สามเป็นสองกำลังหก เห็นไหม ง่ายๆ โอเคไหม อืม หรืออ่าดูตัวอย่างนึง อ่าสี่กำลังสองยกกำลังสองนี้ เห็นไหม สี่กำลังสองมีวงเล็บคั่นเห็นไหมครับ มีวงเล็บคั่น ก็เอาสองกับสองนี่คูณกัน ก็ได้สี่ สองคูณยกกำลังสี่ สี่ยกกำลังสองคูณสองก็ได้ สี่ยกกำลังสองคูณสองนะครับ ก็จะได้สี่กันนะสี่ นี่ ก็สอง สองไงสี่ไงสอง สองเป็นสี่ นะครับ อันนี้คือตัวที่สาม นะตัวที่สาม ทีนี้ตัวที่สี่ ตัวที่สี่อันนี้คือมี a ตัวเดียว นะเป็นตัวนี้มี a ตัวเดียว นะครับ อ้าวทีนี้ถ้ามันมีสองตัวล่ะเช่นมี a ส่วน b ยกกำลัง m นะ นี่ a ส่วน b ยกกำลัง m เพราะฉะนั้น a กับ b นี่คือคนละตัวละ ไม่เหมือนนะ ถ้าเหมือนก็คือ a กับ a แต่นี่คือ a หารด้วย b คือไม่เหมือนคนละตัวละคนคนละเลขละ เข้าใจไหมครับมันคนละเลขละ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะตัวเนี้ยครูบอกแล้วว่าถ้ามี วงเล็บคั่นคือการอะไรครับ คือการคูณ ถูกไหมมันคือการคูณ เนี่ยถ้ามีวงเล็บคั่นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าการคูณ ทีนี้ a a เฉยๆเนี่ยเหมือนที่ครูบอกตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยสองเฉยๆ สองเฉยๆมียกกำลังเป็นอะไรเลขชี้กำลังเป็นอะไรหนึ่ง เห็นไหมสองเฉยๆเนี่ยมีค่าชี้กำลังยกกำลังค่ายกกำลังเป็นหนึ่ง งั้น a เฉยๆ a เฉยๆก็คืออะไร a ก็ต้องยกกำลังหนึ่งเช่นเดียวกัน เห็นไหม เนี่ย สองเฉยๆก็ยกกำลังหนึ่ง เห็นไหม a เฉยๆก็คือ a ยกกำลังหนึ่ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้ ตัวนี้แสดงว่า a ก็ยกแสดงว่าตัวนี้มีความหมายว่า a ยกกำลังหนึ่งส่วนด้วย b ยกกำลังหนึ่ง วงเล็บคั่นด้วย m ก็ย้อนกลับมาคือข้อนี้ มีวงเล็บคั่น m เห็นไหม m ของเราก็คือหนึ่งเห็นไหมครับ m อืม m ของเราตัวนี้ก็คือเลขหนึ่ง เห็นไหม n ของเราตัวนี้ก็คือ ก็คือ m อ่ะกูไม่ใช้ m ก็ได้อ่ะกูใช้ n ก็ได้อ่ะ อ่ะ n จะได้เหมือนกันอ่ะ n เนี่ย ก็แสดงว่าเราต้องเอาอะไรครับเอา n มาทำอะไรกับ m ครับ เอาตัวข้างในมาทำอะไร เอาตัวข้างนอกมาทำอะไรกับข้างใน ก็ m คูณ n เห็นไหม m คูณ n เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นก็เอา n ตัวนี้เข้าไปคูณกับหนึ่งเห็นไหมครับก็จะกลายเป็นหนึ่งคูณ n เห็นไหมครับส่วนด้วยข้างล่างเหมือนเดิมก็ b กำลังหนึ่งคูณ n อย่างนี้หมายว่าเอาเข้าเอาไปคูณข้างใน ถูกไหมครับ หนึ่งคูณ n ก็ได้ n ใช่ไหมก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งคูณ n ก็ได้ n นะหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณสองก็ได้สอง หนึ่งคูณสามก็ได้สาม หนึ่งคูณ n ก็ต้องได้ n ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้มันเป็น มันไม่ใช่หนึ่งล่ะ ถ้าตัวนี้มันไม่ใช่หนึ่งล่ะ เช่นสองส่วน b กำลังสามอย่างเงี้ยมันไม่ใช่หนึ่ง ก็ไม่ต้องงงดิ งงทำไม นะ เราไม่ต้องงง ถ้าตัวนี้มันเป็นมันมันมันไม่ใช่หนึ่งมันเป็นสองหรือสามเงี้ยตัวนี้เป็น n เราก็เอามาคูณกันปกติก็คือเราก็เอาสองคูณ ไหม ตัวนี้จะเป็นเลขอะไรก็แล้วแต่มัน เนี่ยแล้วก็สองคูณ n แล้วก็เอา n คูณสามเงี้ย นะครับเอาดูตัวอย่าง เช่น สองกำลังสองส่วนด้วยสามกำลังสาม ยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสอง เห็นไหม คำว่าคูณหมายความว่าสองที่อยู่ ข้างนอกเนี้ย คูณทั้งเศษและส่วน หมายความว่าเอาสองคูณเศษด้วยเนี่ย สองคูณสอง ไหม สองคูณสองก็คือสองคูณสองส่วนก็เอาสองมาคูณสามตัวนี้ด้วย นะครับก็กลายเป็นสามยกกำลังสามส่วน อ่าสามยกกำลังสามคูณสอง ก็กลายเป็นสองกำลังสี่ส่วนด้วยสามกำลังหก เห็นไหม อันดูตัวใหม่อันดูตัวอื่นกันอ่ะ สามกำลัง สี่ส่วนด้วย ห้ากำลังสองส่วนด้วยเอ้ยยกกำลังทั้งหมดยกกำลังสาม ก็เอาสามเนี่ยคูณเข้ามาหาสี่ ตัวฐานเหมือนเดิมก็คือสาม เอาเฉพาะตัวข้างบน เอาเฉพาะเลขชี้กำลัง เนี่ย ห้าก็เหมือนเดิม แต่ว่าเอาสามคูณสองเพราะเป็นเลขชี้กำลัง ก็สองคูณสาม ก็กลายเป็น สาม สี่สิบสองส่วนด้วย ห้าส่วนยกกำลังหก อย่างเงี้ย อันนี้คือนิยามของมัน เห็นไหมครับอันนี้คือนิยามเดี๋ยวตัวอื่นเดี๋ยว โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้นเองนักเรียนก็พยายามทำความเข้าใจตัวนี้ ให้มันได้เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานนะอันนี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดส่งนะครับ